โอเค ดาวโจนส์ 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 Vip นะ Vip นะครับ ทำให้ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ดาวโจนส์ Vip นะครับ ไม่เหมือนกันนะ ดาวโจนส์ Vip สิบเอ็ดทับศูนย์ห้าทับหกสี่ นะครับ พิมพ์ได้ หก ไม่ อ่า สี่สอง สี่สาม สี่สอง สี่สาม สี่สี่ นะครับ แล้วก็ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ นะครับ แล้วก็หกสอง หกสอง หกสอง หกสาม หกสี่ นะครับ อย่าลืมหกหกนะ อ่า กันหกหกด้วย กันหกหก และห้าห้านะครับ กันหกหกและห้าห้าเนาะ สามตัวมี เอ่อ หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่สี่ นะครับ แล้วก็หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสี่ นะครับ แล้วก็หนึ่งหกสอง หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสี่ นะครับ เป็นเก้าชุดนะ เนาะ เหลืออะไรอีก อืม พิมพ์ชอบชุดนี้นะ ชอบตัวที่มาร์กไว้นะครับ โอเค ส่วนสองตัว สองตัวพิมพ์ชอบชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ โอเค ดาวโจนส์ Vip นะครับ ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย โอเค สวัสดีครับ ดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ วันที่ เอ่อ คืนวันที่สิบเอ็ดเนาะ คืน คืนวันที่สิบเอ็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ย คืนวันที่สิบเอ็ด นะครับ หกสี่ ผลออกวันที่สิบสองเนาะ ผล ออกวันที่สิบสองนะครับ สิบสอง ใส่ตัวย่อนะ สิบสอง ศูนย์ห้า ศูนย์หกสี่ โอเค เนาะ เข้าใจแล้วเนาะ โอเค มาต่อ เอ่อ วินนะครับ พิมพ์ให้เป็นวินเลยเนาะ เด่น เอาวินมาก่อน อ่ะ เอ่อ งงกับตัวเองละ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ เน้นบนนะ เน้นบนนะครับ เน้นบน กันล่างนะครับ กันล่างและกันเบิ้ลด้วย เพราะว่า เอ่อ เมื่อคืนมัน เอ่อ ออก สองสอง ใช่ไหม ก็ระวังเบิ้ลกันด้วยนะครับ มันอาจจะติดสองมาด้วยก็ได้ เนาะ อ่ะ มาเดี๋ยวมาดูเจาะ แปด อ่า แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง นะครับ อืม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสอง เนาะ อ่ะ แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง นะครับ หนึ่งสามไปไหน หนึ่งสอง โอเค มาดูตัวเน้นกัน เน้นตัวที่ มีแปด มีเก้า มีศูนย์นะครับ แต่พิมพ์จะบอกว่าเด่นของพิมพ์มันเป็นไอเนี้ย เด่นเก้า กันศูนย์นะครับ บนนะ บนนะจ๊ะ บนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมันจะเหลือตัวอะไรบ้างอะ เพราะฉะนั้นมันจะเหลือตัวละเอ่อ เปลี่ยนสีนะแป๊บนึง เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือตัว เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ใช่ไหม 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 เน้นบนนะ เน้นบนนะครับ เน้นบนนะ ส่วนร้อยบนวันนี้ไม่มีนะครับ ร้อยบนของพีมให้เป็นไอ้นี่ไปเลย วินไปเลย เอ่อ อะไรอ่ะ เก้าแปดแปด ไม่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  เยอะไป เดี๋ยวก่อน อ่า ขออนุญาตใส่ตรงนี้นะ หนึ่ง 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 นะครับ ยังไม่หมดนะ อืม ใส่ไปก่อน สอง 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 นะครับ สอง นะ สามตัวพิมพ์ พิมพ์ขอตัดตรงนี้ออกไปนะ ไม่ค่อยเน้นอะ ถ้าจะเน้นจะเน้นเป็น สามตัวนะ เฉพาะคนที่เล่นสามตัวนะครับ ดูไปก่อนนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง กำลังงงๆ แปด เก้า แล้วก็ศูนย์ใช่ไหม แปดเก้าศูนย์ ปิดพัดลมให้หน่อยดิ แปดเก้าศูนย์เนาะ ก็เป็น เจาะใส่ หนึ่ง หนึ่งสอง โอเค แปดหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสาม แปดหนึ่งสี่ แปด หนึ่งห้านะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งห้า นะครับ ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งห้า ใช่ไหม สองน่าสนใจพิมพ์ว่าอันนี้คือแค่ร้อยหนึ่งนะเนี่ย เดี๋ยวจะตัดไปด้วยบอกไปด้วย <laughs> โอเคไหม ชุดร้อยหนึ่ง อันนี้ชุดร้อยเป็นสองเดี๋ยวดูชุดร้อยเป็นสองน่าสนใจกว่า เพราะว่ามันเด้งเอ่อมันไม่ใช่เด้งคือมันอะไรอ่ะ มันมีสองหน้าสองหลังใช่ไหม ร้อยเด่นสองก็เป็น แปดยังไม่ได้ตัดให้นะดูไปก่อนเนาะทนดูไปก่อนนะเพอเจอร์ไปก่อนนะ เพนทนดูเพอเจอร์ไปก่อนนะ สองสามแปดสองสี่สวยจังแปดสองห้าแปดสอง แปดสองห้าโอเค แล้วก็ เก้าสองสามเก้าเก้าสองสอง ลืมสองสองเก้าสองสองเมื่อวานออกสองสองไปแล้วเนาะ แปดสองสามแต่ก็ไม่แน่หรอกเพราะดาวโจนส์อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้า เก้าสองสามเก้าสองสี่เก้าสองห้านะครับ เก้าสองสองเก้าสองสามเก้าสองสี่เก้าสองห้า เก้าสองสองเก้าสองสามเก้าสองสี่เก้าสองสี่ข้างบนซ้ำ ใช่ไหมโอเค ก็เป็นศูนย์เนาะ เนี่ยกว่าพิมพ์จะคิดได้เนาะ ศูนย์สองสองศูนย์สองสามศูนย์สองสี่ศูนย์สองห้า นะครับพิมพ์ให้อันนี้ มา มากกว่าที่จะเป็นอันนี้นะ นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งห้านะครับแล้วก็เก้าสองสอง เก้าสองสาม เก้าสองสี่ เก้าสองห้า สองสองออกไปแล้วใช่ไหมสองสองไปแล้วย้ำตรงนี้อีกที ตัดเหลือแค่นี้ อืม สามตัวจบ <laughs> พิมพ์ว่าประมาณนี้นะครับ ตัดอีกไหมตัดอีกไหม ถ้าตัดอีกพิมพ์ให้ตัวนี้นะ สีม่วง มองเห็นไหมอ่ะ เห็นอยู่เนาะ ไม่รู้นะ ไม่รู้นะว่าเลขอะไร แต่ก็ ประมาณนี้ละกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ ต้องดูคลิปอ่ะ ถ้าคลิป เอ่อ ถ้าเลื่อนดูไปเลยอ่ะ มันจะไม่เห็น มันจะไม่รู้ครับว่าพิมพ์อ่ะ เน้นอะไรให้เนาะ นะครับ โอเค ขอโชคดีครับทุกคน บ๊ายบาย ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับ ดาวโจนส์